สวัสดีค่ะทุกท่านนี่ค่ะ ซื้อลำไยมาจากตลาดนะคะ ซื้อแบบเบอร์ร่วงไปพอดีไปเจอมา เห็นมีอยู่ร้านเดียวค่ะ อันนี้โลละ40 บาท เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำลำไยไว้ให้เด็กๆทานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากเราต้องหาความชุ่มชื้น ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องล้างลำไยให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะไปแกะ เนี่ยค่ะ น้ำลำไยจะดำมาก เราก็คัดสกปรกออก ต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เกลือลงไป นี่ค่ะ ดูว่าน้ำใสแล้วเราก็ ล้างอีกรอบนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ ล้างเกลือออก เดี๋ยวแช่ไว้สักแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาแกะลำไยกันค่ะ นี่เราเจาะเข้าไปอย่างนี้ นี่ค่ะ แล้วเอาเม็ดออก เนี่ย ก็ นี่ค่ะ จะได้ลำไยเนื้อสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะ ลำไย1 กิโลค่ะ นี่นะคะทุกท่านนี่ค่ะ ลำไยที่เราแกะแล้วนี่ค่ะ สวยงาม น้ำตาลระหว่างที่เราแกะลำไยนะคะ เราก็ไปตั้งน้ำไว้ ใกล้จะเดือดแล้วค่ะ เริ่มปุดๆแล้ว น้ำตาลที่เราใช้นะคะ มี2แบบค่ะ ก็นี่คือน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวเราใช้ของมิตรผลนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว ต่อไปนะคะ เรา น้ำใกล้เดือดเราเนี่ยค่ะ ใบเตย เป็นเราใช้เตยหอมนะคะ เราใช้3ใบค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็พับ นะคะแล้วก็พัน เนี่ยนะคะ เราพันเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นี่3ใบ เตยหอมนี่เรา ขอซื้อมาจากร้านที่เขาทำดอกไม้ขายนะคะ ขอซื้อมา10 บาทได้มา4ต้นใหญ่4ต้นค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาต่อไปปลูกต่อได้ เดี๋ยวไปดูน้ำกันเลยจ้า เนี่ยนะคะ เราใส่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะ ครึ่งหม้อประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำเริ่มร้อนแล้วเราใส่ใบเตยเข้าไปค่ะ แล้วปิดฝารอเดือดนะคะ เนี่ยนะคะ เราปิดฝารอเดือดค่ะ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วค่อยมาดูอีกทีกันค่ะนี่นะคะ ทุกท่านน้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็ เปิดฝา ใส่น้ำตาลนะคะเนี่ยค่ะ2ทัพพี น้ำตาลทรายขาวนะคะ2ทัพพีค่ะ และเราก็ตามด้วย น้ำตาลทรายแดงค่ะ1ทัพพี เพิ่มความหอมนะคะ น้ำก็จะไม่แดงมาก ถ้าท่านใดชอบ ที่เป็นน้ำออกสีแดงๆนะคะ ก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงเขาเรียกอะไรอะเต้าทึงอะไรนะคะน้ำตาล ที่เป็นเปียกๆค่ะ สีแดงๆ น้ำตาลอ้อยอะค่ะ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นน้ำตาลทราย จะเป็นสีนี้ เดี๋ยวเรา ปิดฝาให้ใบเตยหอมอีกนิดนึงค่ะ แล้วเราค่อย ใส่ลำไยในขั้นตอนต่อไปค่ะ ถ้าท่านใดชอบหวานก็ใส่เข้าไป ถ้า กลัวเบาหวานหรือทานแค่พอออกหวานๆชุ่มคอชื่นใจก็ไม่ต้อง เติมน้ำตาลมากนะคะ ไม่ต้องหวานมาก ก็เอาพอดีพอดีก็จริงๆก็ใส่น้ำตาลตามชอบค่ะ นี่ค่ะ ออกแดงๆ เดี๋ยวให้น้ำตาลละลายอีกนิดนึง เราชิมดูนะคะ อันนี้ทำให้เด็กๆทานเขาจะ ต้องเน้นหวานนิดนึง เพราะเราต้องไปเติมน้ำแข็งค่ะ หวานดีแล้วค่ะ รอเดือดอีกนิดนึง เราก็ ใส่ลำไยลงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้หนึ่งหม้อพอดี เนี่ยนะ สีจะออกนวลนวล สวยงาม เดี๋ยวเราปิดให้เดือดอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะทุกท่านระหว่างที่เรารอเดือดเราก็เตรียมน้ำไว้ ค่อนกะละมังนะคะ ไว้หล่อเย็นค่ะ เพื่อที่เรายกขึ้นมาก็จะได้หล่อในนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เดือดเดือดมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เราก็เปิดฝา ปิดแก๊สกันเลยจ้า เดี๋ยวเตรียมยกขึ้นมา นี่นะคะทุกท่านเราก็ระบายความเย็น อีกสักพักหนึ่งค่ะ ให้เหลืออุ่นๆสัก 50% เราค่อยไปหล่อเย็นค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็ตักใส่แก้ว นี่ค่ะ เย็นๆฉ่ำๆเลยค่ะ ชื่นใจค่ะ อันนี้เราก็ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ คือ ถ้าเราอยากให้ลำไยกรอบนะคะ เราก็ตักใส่ เนี่ยค่ะ ตักแต่เนื้อนะคะ แล้วก็ปิดฝาไปแช่ช่องเย็นไว้สัก 20 นาทีค่ะ แล้วออกมา ใส่กับน้ำแข็งอีกรอบนึงจะกรอบอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราตักเนื้อลำไยใส่ฝาปิดเข้าช่องฟรีซก่อนนะคะ แช่สัก 15 นาที 20 นาทีกันค่ะ แล้วก็เอาออกมาทานจากเนื้อลำไยจะกรอบอร่อยค่ะ เดี๋ยวขอหยิบอันนี้ทิ้งแป๊บ นี่นะคะเราแยกไว้ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ช่องเย็นก่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ